นี่คือตัวอย่าง ล็อกเก็ต หินทองคำนะครับ ที่เปิดให้จองวันนี้นะครับ เปิดให้จองวันที่ 14 15 ตุลาคมนะครับ ก็มากันได้นะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ก็เป็นล็อกเก็ตขนาด
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ หน้าวัดหนังนะครับ วันนี้จะมาเก็บบรรยากาศ เปิดจองวันแรกนะครับเป็นล็อกเก็ตหินตัวเรือนทองคำนะครับที่ระลึก 2567 ร้อยปียันต์สี่นะครับวันนี้คือ เปิดจองวันแรกนะครับ14 กับ 15 ผมมาวันนี้วันที่ 14 นะครับ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศนะครับ ว่าจะมีคนมาจองเยอะไหมเพราะว่าถือว่าเป็นวันแรกนะครับ เปิดให้จองที่วัดนะครับ2 วันนะครับวันที่ 14 กับ 15 นะครับ ท่านไหนยังไม่ได้จองหรือ คิดอยากได้นะครับก็มากันได้นะครับ 14 ถึง 15 ตุลาคมเริ่มจองก็ตั้งแต่ บ่ายโมง ถึงโน่นแหละครับ 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวติดตามและรับชมบรรยากาศนะครับ ผมมาถึงวัดตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่านะครับแต่จะเริ่มเปิดให้จอง 13 นาฬิกาก็คือบ่ายโมงกว่าๆนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศคนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้คนที่เดินทางมาก็ ทยอยมารับบัตรคิวนะครับ เป็นเหรียญล็อกเก็ตทองคำ หินนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆก็อาจจะ การมาจองก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ผมเห็นมานี่ก็คึกคักอยู่นะ ถือว่าเป็น วัตถุมงคลราคาสูงนะครับ รถก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
เราไม่ต้องโอนนี่เราเอาไปสแกนทำไมเราจะ จำนวนกี่องค์หมายเลข
คึกคักเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับ
รอสัญญาณก่อนผมแจกก็โดนว่า
วันนี้มาจองกี่เหรียญเฮีย โอ้ เหรียญเดียวนะครับ เฮียวันนี้จองกี่เหรียญครับ หนึ่งเหรียญนะครับผม ส่วนมากเขาก็จอง1เหรียญนะครับเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศนะครับ เนี่ยวันนี้จองกี่เหรียญครับ
เหรียญเดียว
อ๋อเหรียญเดียวนะครับ
เอาตัวไหนบ้างนั่งเลย
นั่งได้เลยครับเฮีย
ไม่ได้แย่ง
เฮียจองกี่เหรียญครับวันนี้ โอ้เฮียจอง4เหรียญนะครับ
จริงเขาบอกให้บ่ายโมงนะ เที่ยงครึ่งโยมมานั่งกดดัน ใช่
เดี๋ยวผมจะพา ชมเหรียญ ตัวอย่างนะครับ ที่ทางวัดเอามาให้ชมในตู้นะครับนี่เป็นตัวอย่างทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่คือเหรียญจริงนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
สวยมาก
สวยครับผม วันนี้มาจองกี่เหรียญครับ มาจองกี่เหรียญพี่
มาชมไว้ก่อน
อ๋อมาชมไว้ก่อนใช่ไหมครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จองพรุ่งนี้ก็มาทันนะครับ เพราะว่ามี2วันนะครับ14กับ15นะครับ ทางวัดก็จะ สร้างตามจองนะครับ
อันนี้ไว้นี่ก่อนนะ ปักไว้ไหนนะไว้นี่นะ
สวยจริงจะเปิดไฟยิ่งสวย ถ้าโดนไฟยิ่งสวย
วันนี้เฮียมาจอง2เหรียญใช่ไหมครับ
สองเหรียญครับ
เฮียมาจอง2เหรียญนะครับ
สองเจ็ด
เอ๊ะเที่ยวที่แล้วได้ไป
แล้วก็ซื้อบวกทองคำไปสองเหรียญ และซื้อบวกเหรียญนาคไปเหรียญหนึ่ง
อ๋อจองไม่ทันใช่ไหมครับ ครับผม
ซื้อบวกไว้
แต่ล็อกเก็ตนี่2ใช่ไหมครับวันนี้ ล็อกเก็ตมา จองสองเหรียญนะครับ อ๋อนี่เหรอที่จองไว้
ซื้อบวกเขาแล้วก็ได้ใบจองมา
มารับวันไหนนี่
อันนี้มารับเขาปกติ26 รับ 27รับ27
อ๋อ รับวันที่ 27นะครับ
แต่เหรียญเงินกับเหรียญทองแดงเนี่ย ทางวัดไม่ให้มารับเขาจะส่งไปรษณีย์
อ๋อส่งไปให้
ส่งไปให้แล้วบวกเก็บค่าส่ง100มั้ง
เหรียญทองคำนี่มารับที่วัดเพราะมันมีมูลค่านะ
ทองคำกับนาคทองคำกับนาคมารับที่วัดล็อกเก็ตก็มารับที่วัด
มันมีมูลค่าครับผม ล็อกเก็ตก็ต้องมารับที่วัดนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับ ทางวัดไม่ส่งแต่ถ้าเป็นเหรียญพวกไอ้ ทองแดงนี้ทางวัดก็จะจัดส่งถึงบ้านนะครับ
ทองแดง 12,500 เหรียญ
ถือว่าสร้างน้อยนะเฮีย ถือว่าสร้างน้อยดีแล้วแหละสร้างประมาณนี้
เงิน 4,500 ถ้านาคตามจองตอนนี้มัน 4,905 495 เหรียญ
อ๋อ
ทองคำ 1192
ว่าทองคำนี้หลักพันอยู่เหรอ
1,192 เหรียญตามยอดจองนะตามจองนี่ก็ตามจองนะ
โอ้ 1,000 กว่า ถือว่าเยอะอยู่นะ
ไอ้นี่ก็ไม่น่าเกินอยู่ในช่วงไม่ถึงพันนะ
ครับ14 15เนาะ2 วันจอง
2 วันเพราะว่าจองออนไลน์ก็จองไปแล้ว 2-3 วัน
อ๋อ
ผมไม่เอาจองออนไลน์เข้าลำบาก
บรรยากาศก็ถือว่า คึกคักนะครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมบรรยากาศการจองเหรียญ ล็อกเก็ตหินทองคำวันนี้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพามาแวะดูวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับ ของทางวัดนะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับ นี่ก็เป็น วัตถุมงคลที่ มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็มีพระปิดตายันยุ่งสำริด พิมพ์กลางปี54นะครับ นี่ครับองค์ละ700นะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่ง เนื้อสำริดนะครับ แล้วก็มีพระ ชัยวัฒน์สำริดนะครับ พิมพ์ใหญ่ปี54นะครับ นี้ 1,000 นะครับ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์สำริดพิมพ์เล็กปี54 500นะครับ ส่วนเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินฉลุปี54ก็ยังมีอยู่นะครับ บูชาองค์ละ 1,200 นะครับนี่ ส่วนเนื้อ ทองแดงฉลุปี54ก็บูชาองค์ละ200นะครับ
หลังจากนั้นไม่เหลือสามเรา
ไอ้ชาไทยไอ้ชานนท์วิ่งเข้าห้อง
แล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดฉลุปี54ก็บูชา700นะครับ
นอน
นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อทองแดงนี้ก็ 200 นะครับ
แม่งนอนคนละฝั่งต้องเปิดพัดลมให้มันคนละอัน
ส่วน
ไม่เอาถามไป
พระผงนะครับ พระผงก็
วางที่นอนมันก็ไม่ยอมลง
องค์ละ100นะครับ
ก็เลยมานอนใต้เตียง
องค์ละ 100ปี 50นะครับ
ชานนท์มัน แม่งโยนจับพอฟันโยนถาดทิ้งอ่ะ
มีหลายสีนะครับก็มีสีแดง
ขนาดเราไปจับถาดมันยัง
แล้วก็ สีเหลืองนะครับ
ถาดจะ
ก็ตอนแรกมันนอนตรงนั้น
แล้วก็มีสีขาว
มันแย่งถาดโยนทิ้งอีก
มันจะนอนตรงไงเราก็เลยวาง
สีชมพูอย่างนี้นะครับ เป็นพระผงนะครับ
มันก็ไม่นอนแล้วมันก็ไม่ตื่นแล้วขี้ตื่นเลย
แล้วก็มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงปี50นี่ก็100นะครับ
มันก็เลยออกพัดลมสองตัวเลยไปเปิดห้อง
ส่วนเหรียญเสมาพิมพ์เล็กหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปี 50ก็700นะครับ
ตอนแรกแม่เปิดไอ้ชานนท์อยู่นะ
ได้เลยค่ะพี่
แล้วก็มีเหรียญกลมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปี 50 บูชา 700 นะครับถ้าเป็นเนื้อเงิน
เราเข้าไป เราเปิดห้องว่าเราไปห้องน้ำแม่งกลับมาแม่งไป
แต่ถ้าเนื้อเหรียญกลมเนื้อทองแดงนี่100นะครับ
วิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิตเข้า
ขอดูตัวนี้หน่อยขอให้เขาดูได้ไหม
ส่วนเป็นพระผงอดีต3อดีตรูปเหรียญเสมา
39
ตัวไหน
เนื้อเทาปี
ตัวนี้ไม่เงิน
11นะ
39นะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ ก็จะทำลักษณะเป็นเหรียญเสมานะครับนี่เหรียญละ100นะครับ
เห็นปะ
พระผงนี่เหรียญละ100นะครับ
ไม่ใช่อันนี้ทองแดงไอ้12เนี่ยอะไรทองคำ
นี่60นะครับ ถ้าเล็กลงมาหน่อย 60 บาทนะครับ
อันนี้ของ
ก็มีหลวงพ่อฉัตร หลวงพ่อผลอย่างนี้ครับเป็นเนื้อผงนะครับ
อันนี้นี่ ปี 39 เหมือนกัน
ก็มีหลวงพ่อศิลาแรง นี่ก็60นะครับ หลวงพ่อสุโขปี
ไม่ทันพี่ ไม่ทันเลย39ไม่ทัน
39นะครับนี่60
39ไม่ทัน หรือว่าพี่ลื่นจะเอาว่า
ส่วนพระ
เก็บก่อนนะ
ชัยวัฒน์หลวงปู่ผลรุ่น 2ปี 39 300นะครับ
แต่อันเนี้ยผม เช่าให้พี่ลื่น
แล้วก็มีพระชัยวัฒน์พิมพ์โคจันทร์ปี39นี่ก็ 300นะครับ
ผมเอาฉลุครับ ฉลุปี 54 เนื้อทองแดงนะครับ2 เหรียญ
มีพระชัยวัฒน์พิมพ์เกิดเล็ก ปี39ก็300นะครับนี่พระผง
เห็นไหมผมเช่าให้พี่ลื่น
อดีตซุ้มกอปิดทองปี39นี่ก็300นะครับ
ฮะ
พระผง3 อดีต
ตอกเลขไม่มีตอกใช่ไหมครับวันนี้มีแต่โค้ดเฉยๆ
รูปเหรียญเสมาสีขาวปี 39 100นะครับ
ไม่มีโค้ดด้วย มีโค้ดแต่ไม่มีตอกเลข
ถ้าเป็นพระผงนี้จะส่วนมากก็จะองค์ละ100และ60นะครับ
เรื่องเยอะว่ะ
แล้วก็มีพระชัยวัฒน์หลวงปู่ผลรุ่น1ปี39 300นะครับ
เออ โอเคจะเอาอะไรเพิ่มไหม
ส่วนเหรียญทองแดงปู่เอี่ยมยัน
เออแต่วิ
สี่ผิวไฟ39นะครับปี 39ก็ 300 นะครับนี่
เออเสียตังค์แน่นอนได้เรื่อยได้เรื่อย
เหรียญเงินก็ 1,000 นะครับ
ผมเอาผมขอมีกล้องตัวเลยครับ
ถ้าเหรียญมันปูเนื้อมันปูนี่ก็ 300 นะครับ
ขอเลขเลยนิดนึงนะครับ
ทองแดงก็300นะคือปี39นะครับก็จะราคาหลักพันเป็นเนื้อ
ทั้งหมดแล้วเหรอ
เขาไม่ได้เบิกมา
เงินนะครับ
ไม่ได้อยู่ไง
แล้วก็มีเหรียญทองแดงหลวงปู่ฉัตรนี่ก็100นะครับ ราคาก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับที่ราคา หลักพันนะครับ อันนี้คือปี39นะครับ แล้วก็จะมี สามอดีตไกลทองยัน5ปี15นะครับบูชา 2,500 นะครับ ก็มี3อดีตทองแดงยัน4ปี15บูชา 2,000 นะครับนี่ ก็จะให้ดูหน้าหลังนะครับ ก็มี3อดีตทองแดงยัน5นี้ 2,000 นะครับ
ผมเอา สองนี้ก็ได้ครับ
นี่ครับถือว่า ปีพศลึกนะครับก็ราคาอยู่หลักพันนะครับ
สแกนจ่าย
นี่ก็ เป็นวัตถุมงคล
จ่ายคุย
รุ่นเก่าที่มีอยู่นะครับ
ครับชิมเอา
ส่วนรูปหล่อนะครับรูปหล่อก็มี5นิ้วนี่ก็ 2,000 นะครับแล้วก็หลวงพ่อผลนี่5นิ้วก็ 2,000 นะครับ หลวงพ่อฉัตรหลวงปู่เอี่ยมนี่5นิ้วนี่ราคาเท่ากันนะครับ 2,000 ถ้า รุ่นเล็กอย่างนั้นนะ
มันไม่เข้า
ก็ 1,000 นะครับ นี่หลวงปู่เอี่ยม7นิ้วนี่ก็ 2,554 นะครับ
อันนี้พี่ซื้อแล้ว
บูชานะครับ 2,554 ถ้ามีตู้กระจกด้วยก็บวกไปอีก 1,000 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการจองล็อกเก็ตหินตัวเรือนทองคำ ที่ระลึก 2567 ร้อยปียันสี่นะครับ แล้วก็พาชม เหรียญที่ มีอยู่ในปัจจุบันนะครับของวัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ก็เป็นรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่ผลนะครับส่วนตรงกลางเป็น พระภาวนาโกศลเถระนะครับหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ส่วนด้านนี้เป็น พระวิเชียรกวีหรือหลวงปู่ฉัตรนะครับวัดหนังนะครับ ตรงนี้เป็นพระธรรมศีลาจารย์สุกรีนะครับสุตาคโมนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ